ใครๆก็ทำเลสิกและ ReLEx SMILE ได้ ถ้าคุณมี 5 ข้อดังต่อไปนี้ค่ะ 5 ข้อสำคัญที่คุณต้องมีคุณถึงจะทำเลสิก ReLEx SMILE หรือ PRK ได้อย่างแรกก็คือว่าอายุมากกว่า 18 ปีและตานิ่งแล้ว เพราะว่าถ้ายังเด็กอยู่เนี่ยค่าสายตามันอาจจะยังมีการเปลี่ยนแปลงได้ ลูกตาเรายังโตขึ้นได้ ตัวเรายังโตขึ้นได้ เพราะฉะนั้นถ้าอายุน้อยกว่า 18 ก็อย่าเพิ่งทำ ข้อที่ 2 คือมีกระจกตาที่หนาเพียงพอ ด้วยเหตุว่าการทำเลสิกและ ReLEx SMILE นั้นเป็นการเจียระไนบางส่วนของกระจกตาหรือตาดำของเรา เพราะฉะนั้นมันจะต้องหนาพอที่เมื่อทำแล้วเนี่ยเกิดความปลอดภัยในระยะยาวของคุณนะคะ ข้อที่ 3 สำคัญมากที่ว่ากระจกตานั้นต้องไม่เป็นโรคที่ชื่อว่ากระจกตาย้วย เพราะหากเป็นกระจกตาย้วยนั้นเป็นข้อห้าม absolute ข้อห้ามเด็ดขาด ห้ามทำเลสิกและ ReLEx SMILE เพราะเราจะทำให้เกิดความไม่แข็งแรงเพิ่มขึ้น และการย้วยนั้นก็จะเกิดความเสียหายนะคะ ข้อที่ 4 ค่าสายตานั้นจะต้อง balance หรือเมื่อคำนวณกับความหนากระจกตาแล้วคำนวณได้แล้วปลอดภัย สมมุติว่าถ้ากระจกตาหนาแค่ 500 ไมครอน แต่สายตาสั้นประมาณ 400 อันนี้ก็ได้ แต่ถ้ากระจกตาหนา 500 ไมครอน แต่สั้นถึง 800 บางทีเมื่อคำนวณแล้วเกิดความไม่ปลอดภัย อันนี้ก็ไม่เพียงพอ เพราะฉะนั้นค่าสายตาเนี่ยจะต้องเหมาะที่เมื่อคำนวณแล้วตัวเลขนั้นยังสร้างความปลอดภัยให้เราอยู่ ซึ่งตัวเลขที่สำคัญก็คือความหนาของสโตรมาเนี่ยจะต้องอยู่ที่ประมาณ 280 ถึง 300 ไมครอนค่ะ ข้อที่ 5 สำคัญมากๆเลยนะ เราจะต้องไม่ได้กำลังตั้งครรภ์อยู่ เพราะว่าถ้าเราตั้งครรภ์ขนาดนั้นฮอร์โมนจะมีการเปลี่ยนแปลงมาก แค่วัดสายตาก็มีการเปลี่ยนแปลงแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นจัดการเรียบร้อย คลอดน้องเรียบร้อย ทุกอย่างเป็นอยู่ในสภาวะปกติ แล้วค่อยมาทำเลสิกและ ReLEx SMILE และนี่ก็คือ 5 ข้อสำคัญที่เราจะต้องพึงระวังในการที่จะทำเลสิกและ ReLEx SMILE ถ้าเกิดว่าเราผ่าน 5 ข้อเหล่านี้ฉลุยก็สามารถทำได้อย่างสบายใจค่ะ